ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถครอบครัวเข้าใหม่มานำเสนอเพื่อนๆกันนะคะ Pajero จี ที Premium สองจุดสี่ คันนี้จะบอกว่าไมล์น้อยวิ่งไปแค่ สี่หมื่น โล ได้ยินถูกต้องแล้วจ้ะนะคะ ออกรถกับพลอยนะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ และออกรถกันเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือจบทุกอย่างเลยนะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบขัดเคลือบสีทำสปาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ใดๆยางใหม่ให้หมดเลยนะ นี่จัดมาให้แล้วอีกคันนะคะ เป็น Pajero จี ที Premium สองจุดสี่ นะคะ น้องสีดำนะคะ กระจังหน้าโครเมียม สวยๆเลยค่ะ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ นี่รถปี สองพันสิบเก้า ไมล์น้อยมากๆ ไมล์แท้ๆ วิ่งไปแค่ สี่หมื่น โลนะคะ กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight นะคะ เซ็นเซอร์รอบคัน ไฟตัดหมอกให้ด้านล่าง ล้อเดิมศูนย์ ยางคุณภาพดีๆ ดันลอปจัดไว้ให้หนึ่งชุดค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวปลายกระจกนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยค่ะ มือจับโครเมียมด้วยนะคะ กันสาด Youth for All All New Pajero ตรงรุ่นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังกันนะคะ นี่คือรถสวยๆ คัดคุณภาพพรีเมียมมาให้เพื่อนๆแล้วนะคะ Pajero Sport นะคะ อีกหนึ่งรุ่นที่โดนใจนะคะ ครอบครัวนะคะ ของทุกๆคนเลยนะ นี่ค่ะ กล้องหลังเซ็นเซอร์หลังมีให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของประตูท้ายนะคะ แตะนะคะ แล้วก็ดันขึ้นได้เลยจ้ะนะคะ นี่คือภายในนะคะ พื้นที่ห้องสัมภาระกว้างๆเลยนะคะ เบาะพับราบเป็นพื้นที่ห้องสัมภาระได้นะคะ บรรยากาศด้านในก็โปร่งโล่งสบายสุดๆนะคะ ช่องแอร์มีให้ทั่วถึงนะคะ แถมยังมีนี่ค่ะ ช่องเสียบแผ่นซีดีที่สามารถดูหนังฟังเพลงกันได้นะ มีจอตรงกลางมาให้ด้วยค่ะ รถเดิมๆ ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมที่ตั้งใจคัดคุณภาพมาให้ เพื่อนๆสบายใจได้นะคะ ส่งไปมีแต่ความสุขนะคะ คันนี้ก็เป็นรถครอบครัวนะคะ ของหลายๆคนนะคะ ที่อยากจะมาเป็นเจ้าของกันอยู่ใช่ไหมนะคะ เจ็ดที่นั่งนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ นี่เป็นเบาะหนังสีดำที่พักแขนมีนะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี ให้สองช่องมี power outlet ด้วยนะคะ นี่คือจอตรงกลางที่พับเปิดปิดลงมาได้ ช่องเสียบแผ่นซีดีมีให้ บรรยากาศคือดีๆนะคะ สำหรับภายในเนี่ยเพื่อนๆดูสิ มาเป็นคนขับกันเลยดีกว่านะนะคะ ได้ชุดเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้มาให้นะคะ เบาะสวยๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังฉ่ำๆแบบนี้ ปุ่ม Push Start อยู่นี่นะคะ ทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless เท่ๆเลยนะคะ มาขึ้นรถกันดีกว่าจ้ะ โอเคนะคะ นี่คือ Pajero จี ที Premium ปี สิบเก้า ที่ไมล์น้อยมากๆนะคะ วิ่งไป สี่หมื่น โลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ วิ่งไป สี่หมื่น โลเพื่อนค่ะ แท้ๆนะ สี่หมื่น โลแท้ๆเลยค่ะ พวงมาลัย Multi Function Cruise Control Paddle Shift อยู่ตรงนี้ปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้นะคะ จอตรงกลางนะคะ มีกล้อง สามร้อยสิบ องศามาให้ด้วยนะคะ แอร์ก็เย็นฉ่ำๆเลยค่ะ มาดูกล้องมองหลังกันนะคะ นี่คมชัดด้วยนะคะ พร้อมเลนส์นำสายตานะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิได้แค่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะนะคะ มีในส่วนของอ่า ระบบนะคะแอร์นาโนด้านในนะคะ แบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็มี blind spot มาให้ด้วยนะคะ เบรกมืออยู่นี่แล้วนะคะ เบรกมือจะเป็นเล็กๆ จิ๋วๆแล้วนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ กระจกตัดแสงรบกวนออโต้นะคะ แบบนี้มาให้ทุกคนคันนี้สวยจังเลยอะนะมีไฟแบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ ขออนุญาตซูมเอาจะได้เห็นกันนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านใน รถออปชั่นเยอะๆ วันนี้พิเศษให้เพื่อนๆที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ยินถูกต้องแล้วนะคะ รถปี สิบเก้า ฟังดีๆนะ Mitsubishi Pajero จี ที Premium สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์วิ่งไป สี่หมื่น โลให้เพื่อนๆที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน เท่านั้นเอง ใครอยากได้คันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่หมื่นต้นๆ แนะนำเลย สวยจริงๆ บรรยากาศด้านในคือแอร์เย็นฉ่ำมีจอด้วยนะคะ ฝากกันไว้ด้วยสำหรับคันนี้ Pajero จี ที Premium ค่ะ อยากได้คันนี้ทำยังไง ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิป หรืออยากจะปรึกษาเคส ติดต่อพลอยมาได้เลยนะ ติดต่อฟรีนะ แล้วก็ปรึกษาฟรีด้วย นะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ